สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ สายเขียวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา เสียบ กระท่อมครับบนโต๊ะกระทุ่มครับนี่ครับ ผมจะเสียบจากต้นอ่อนเลยนะครับ สูตรนี้ติดดีเหมือนกันครับติดเร็ว น้ำเลี้ยงต้นอ่อนมันน่าจะดีกว่า นี้เนาะดี รวบรากเดินสมบูรณ์กระทุ่ม นี่ครับพอผมเสียบมาหลายรอบแล้วรู้สึกว่าติดดีติดเร็วมากครับแล้วก็แตกใบสวย นี่ครับน้ำเลี้ยงมันต้นอ่อนเนาะน้ำเลี้ยงก็น่าจะดี ก็เสียบเหมือนที่ในคลิปทุกๆคลิปนะครับ แต่ผมผ่ากลางเลย นี่ครับ อุปกรณ์ก็นี่ครับคัตเตอร์ ใช้ไอ้ที่พันท่อ PVC นะครับ ใคร ก็แอลกอฮอล์ ล้างมือให้สะอาด ตามทุกคลิปนะครับที่เขาทำกันนั่นแหละ ล้างให้สะอาด ไม่ต้องลีลาครับก็ผ่ากลางเลยผมวัดก่อน นี่เป็น ยอดที่ผมเสียบยอดนะครับแล้วเอาตัดมา ไม่ได้สั่งที่ตัดปลูกเองนะครับก็โตได้ขนาดนี้แล้ว ก็เลยตัดมาเสียบ นี่ครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ ที่เขาทำกันนั่นแหละ แต่ที่ผมทำมาคือมันติดเร็วไงติดดี คือ ให้เด็กเนี่ยตอกระทุ่มเรามีรากเดินสมบูรณ์ ยังไงมันก็เสียบไงก็ติดกับติดง่ายยอดพนมก็เนี่ยไงเงาๆเลย ถ้าเราเสียบกับต้นนี้มันก็ติดอยู่นะแต่มันรู้สึกว่ามันจะใช้เวลาแต่เนี่ยที่ผมสังเกตอะ ถ้ายอดพนมดีๆประมาณ5 วันอะแตกยอดเลย ยิ่ง ผมทำมาแล้วหลายต้นอะที่ลงให้ดูนั่นแหละ นี่ครับเราก็ผ่ากลางไปเลยครับนี่ เท่าใหญ่ เท่าใหญ่กว่านะครับ แล้วเราก็ผ่ากลางเลยครับตามสูตรที่เห็นกันนั่นแหละ เดี๋ยวดู นี่ครับน้ำเลี้ยงมันจะดีกว่า เสียบลึกๆเลยผม อ๋อ นี่ครับ ผ่ากลางไปเลยสังเกตว่าเนี่ย น้ำเลี้ยงมันจะดีกว่า โตแก่ๆ ฟังนะครับคัตเตอร์คม ตัดเลยครับ ผมเอาแบบยาวๆเลยกันไว้ก่อน กันไว้เผื่อมันแต่มันก็ติด 100% ประมาณนี้แล้วก็ปาดไปเลยครับปาดให้ เนื้อเยื่อข้างใน เหมือนทุกคลิปที่เขาทำกันนะครับปาดลงไป มันก็จะเห็นเนื้อเยื่ออยู่ ข้างในนะครับ ท่อน้ำเลี้ยง เขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงใช่ไหม ปาดฝั่ง เห็นท่อน้ำเลี้ยงเลยนะครับ เพราะมันต้องไป ดูไอจากต้นกระทุ่มนะครับ แต่ตอเราสมบูรณ์อ่ะนี่เสียบไงก็ติดไม่ยาก ใครก็ทำได้ครับทำติดกันหมด ตอสมบูรณ์ยอดสมบูรณ์ เสียบไงก็ติด ติดเร็วเลยครับยอด พอดีนะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ๋อผ่านลึกเกินเดี๋ยว นี่ครับ ทีนี้ก็พันให้ติดกัน เหมือนคลิปนะครับที่เขาทำลงกันใน YouTube นะครับ แบบเดียวกัน แต่ผมจะใช้แบบตัวนี้ครับ ที่เป็นท่อ PVC ครับมันแน่นดี ใช้ได้ครับพวกเทป หรือเทปพันกิ่งหรือ ทุกอย่างครับเชือกฟาง แล้วแต่ ที่เรามีนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายไปซื้อของแพงๆนี่ครับพันจากข้างล่างครับ ขึ้นมาข้างบน ก็เหมือนนั่นแหละครับที่พูดไว้เลย เหมือนกับทุกๆคลิป ผมก็ศึกษามาจากนั่นเหมือนกันแหละแต่ก่อนผมก็เสียบแบบจากต้นหนาๆอย่างนี้แหละครับ เสียบจากต้นใหญ่ผมรู้สึกว่ามันก็ติดครับแต่มันก็ใช้เวลาประมาณ 14-15 วันครับแต่พอลอง หันมาเสียบกับต้นอ่อนครับ อันนี้เรื่องจริงครับถ้าแบบ ยอดสวยๆหรือ 5 วันครับแตกยอดแดงเป็ดมาเลย ในคลิปที่ผมลงให้ดูนั่นแหละ นี่ครับพัน ไม่สนิท ดูครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง ว่าจะติดไม่ติด พันเลยครับ ไม่ต้องแน่นมากครับพันแบบ พอดีมือเรา แน่นมากมันจะทำให้ยอดช้ำ เป็นยอดนะครับที่ผมเสียบยอดแล้วก็ต้นโตไปที่ว่าลงในคลิปให้ดูผมเลยลองตัดมา ถ้าเราได้พันธุ์ตัวเองเนาะก็ไม่ต้องสั่งพันธุ์มาจาก ที่อื่น แล้วก็ต้นกระทุ่มก็เยอะแล้วครับชำไว้ แถวนี้ก็หาได้เยอะครับทุ่งนา มีเยอะแยะครับเหมือนที่คลิปที่ผมลงเลย แต่แล้วแต่ความชอบครับบางคนก็ เกสรเมล็ดผมก็ปลูกเหมือนกันผมก็ปลูกทั้งสองอย่าง มันเจริญเติบโตมันก็อยู่กับการดูแลของเราเลยครับ นี่ครับก็แบบประมาณนี้แหละเหมือนทุกคลิปแหละที่เขาทำกัน ความชัวร์อีกรอบ พันแบบไม่ต้องแน่นมากพอดีพอดี จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ายอดจะแตกไหม กี่วันยอดแตก ช่วงนี้อากาศร้อนนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ มานี่แหละครับ นี่ครับ ยอด นี่ครับอีกฝั่งนี้ก็เราก็ไว้ได้ครับ ไปเสียบ ผมทำมากี่ต้นวะ ติดหมดเลยครับประมาณ5 วันจริงนะ5 วัน 6 วัน เนี่ยมันแบบนี้เนาะน้ำเลี้ยงมันจะดูแบบเหมือนเยอะเนาะมันก็ต้องส่งมาที่ยอดอยู่เลยแหละจากต้น เนี่ยครับรากข้างในเต็ม ทุ่งนา เดี๋ยวเราก็ห่อถุงครับเหมือนทุกคลิป ก็ใส่ไปเขาก็เหมือนนั่นแหละ บางคนเขาก็อัดลมบางคนเขาก็ไม่อัดผมไม่อัดหรอกผมปกติ เอาออกแล้วครับเนี่ยเอาออกได้ ออกเลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ที่ผมมาคือผมอยาก บอกต่อไงว่า ยอดอ่อนมันติดดีติดง่าย จริง เจริญเติบโตดีด้วยเพราะ มันก็ต้องส่งขึ้นมาใช่ไหมส่งมายอดส่งมายอดตามธรรมชาติ อาหารที่เราลงไปมันก็ต้องส่งมายอด ติดเร็ว ลองดูครับ ยิง ก็จะประมาณนี้ครับเอาเชือกมาพัน แล้วก็รอดูครับ โอเคนะครับลองดูครับสูตรนี้ติดไวครับติดดีติดเร็ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ